พูลวิลล่าหรูโซนสันทราย ใกล้ถนนวงแหวนรอบสาม เดินทางเข้าเมืองสะดวกสบาย ตอบโจทย์ชีวิตทันสมัย Northernland and House Chiangmai สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาใจลูกค้าที่ต้องการบ้านหรูทำเลดีโซนสันทราย ใกล้ร้านโอกระจู และไม่กี่นาทีจากตลาดรวมโชค มีขนาดที่ดินมากถึง สอง ไร่ พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังใหญ่มีขนาดประมาณ หกร้อยสิบสาม ตารางเมตร โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ สาม คัน และยังมีพื้นที่ด้านนอกสามารถจอดได้มากกว่า สิบ คันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยขนาดพื้นที่ที่กว้างขวาง รอบๆบ้านปลูกหญ้าญี่ปุ่นให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ของตัวบ้านเลยค่ะ พร้อมปลูกไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เพิ่มความเป็นส่วนตัว มีทางเข้าออกสองทางด้วยกันนะคะ คือด้านข้างกับด้านหน้าบ้าน พร้อมกันนั้นได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด ช่วยให้สามารถเฝ้าระวังบ้านและที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หลังนี้มีบ้านอยู่ด้วยกันสองหลังนะคะ ส่วนบ้านหลังเล็กนั้นมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มี ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เหมาะสำหรับครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ พื้นที่ด้านหน้าของบ้านหลังใหญ่ มีสระว่ายน้ำขนาดประมาณ สิบห้าคูณห้า เมตร ซึ่งเหมาะสำหรับการทำกิจกรรมพักผ่อน และการสร้างความสุขให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้านค่ะ อีกมุมหนึ่งจะเป็นส่วนของบ่อปลาคราฟ การมีบ่อปลาคาร์ฟในบ้าน ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามและบรรยากาศให้กับบ้านเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นกิจกรรมที่น่าสนุกและน่าสนใจสำหรับครอบครัว ด้านหน้าบริเวณกลางบ้าน จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ให้ความสบายและผ่อนคลายกับผู้อยู่อาศัยค่ะ พร้อมกันนั้นยังมีห้องครัวไว้ให้ เพื่อที่จะสามารถเป็นพื้นที่สังสรรค์ให้กับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ บ้านหลังใหญ่นั้นประกอบด้วยห้องนอน ห้า ห้อง และห้องน้ำ หก ห้องค่ะ ห้องนี้ใช้เป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับเตรียมเครื่องดื่มและสร้างบรรยากาศเป็นบาร์ในบ้าน ใช้ในการจัดปาร์ตี้หรือเวิร์กช็อปริมสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ซ้ายมือสุดจะเป็นห้องรับประทานอาหาร มีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่สำหรับ แปด ท่าน สร้างบรรยากาศอบอุ่น เหมาะสำหรับการรับประทานอาหารของคนในครอบครัวหรือการรับแขกค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอน ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ หลังนี้มีผู้พักอาศัยอยู่บางห้อง เจ้าของขอสงวนสิทธิ์ไว้ แต่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะโซนรับแขกมีชุดโซฟาหนังแท้และทีวีขนาดใหญ่ไว้ให้ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวสามารถนั่งพักผ่อนดูหนังฟังเพลง หรือรับชมวิวด้านหลังบ้านได้ในบรรยากาศสบายๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะห้องนี้มีเตียงไม้ขนาด สามจุดห้า ฟุตถึง สอง เตียง เหมาะสำหรับลูกชายหรือลูกสาว แถมมีห้องน้ำในตัวที่ทันสมัย เพื่อความสะดวกสบายของผู้เข้าพักค่ะและยังสามารถเชื่อมต่อไปยังห้องนอนใหญ่ที่ผู้ปกครองพัก เพื่อที่จะได้ดูแลลูกหลานได้อย่างใกล้ชิด พร้อมกับติดแอร์และห้องน้ำที่ออกแบบมาคล้ายๆกันค่ะส่วนของห้องพระนั้นเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากในตัวบ้านค่ะ เป็นที่ที่ผู้ศรัทธาในศาสนาใช้ในการทำพิธีสำคัญและการภาวนาค่ะห้องทำงานมีโต๊ะทำงานและชั้นวางหนังสือขนาดใหญ่ เพื่อให้สะดวกในการทำงานหรือการศึกษาค่ะส่วนห้องถัดมาจะเป็นส่วนของห้องนอนเตียงเดี่ยว เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบความเป็นส่วนตัว หรือแขกที่เข้ามาพักค่ะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ ห้อง Master Bedroom เป็นห้องที่มีความสำคัญในบ้านค่ะ ไม่เพียงแต่เป็นส่วนของการพักผ่อนและสะดวกสบายสำหรับเจ้าของบ้านเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นจุดสำคัญในการทำภารกิจประจำวันอีกด้วยค่ะโดยห้อง Master Bedroom สามารถเปิดไปยังสระว่ายน้ำได้ เป็นการสร้างความสะดวกสบายและบรรยากาศที่เป็นไปได้สำหรับผู้ใช้งานค่ะ และมีตู้เสื้อผ้าแบบ Walk-in Closet ภายในห้อง เพื่อความเป็นระเบียบและสะดวกในการจัดเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวค่ะ นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำและอ่างอาบน้ำในตัว เพื่อความผ่อนคลายถึงขีดสุดค่ะ ห้องครัวเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากของบ้าน เพื่อให้คุณแม่บ้านได้ปรุงอาหาร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น เตาไฟฟ้าหรือแก๊ส ตู้เย็น ไมโครเวฟ มีพื้นที่ให้เตรียมอาหารอย่างกว้างขวางสะดวกสบาย และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราเสนอขายในราคาเพียง สี่สิบสอง ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northernland and House Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ